อยากกินสะก่อน
สบายดีป่าลุงสบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอนเด้อพบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือน
อุ้ยกายเยอะ
ฮัลโหล
<coughs> แม่น้องเดือนอันออกมาส่งครีมก็เลยแวะมาเฮือนน้องเยี่ยมพี่น้อง
ออกมาหน้าพุ่น
มาเพราะว่าเพิ่นกำลังเก็บเห็ดว่าซั่นเก็บซอยเพิ่นแล้วเรียบร้อย
แม่ครับ
กำลังแต่งใส่ถุง <coughs>
โอ้ยหนังหอดหอด
แม่น้องเยี่ยมว่าให้ซื้อซอยว่าซั่นแม่น้องเดือนว่าจัดไปเลยว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อุ้ยกายแห้ง
โอ้ยเจ้าก็อวยไปทางนั้นติตาซิงกะติดเองเบิ่งเองกะยังไข่
บ่เป็น บ่จัก
<laughs>
อยากไป
จักบ่ ต้องขีดเงามันน่ะ
เน่ขีดตัวยาวหั่นเด้นั่นๆ
ตัวเขาหมายเลขหนึ่งนี่1 โล
เออ
นี่น่ะ2 โลนี่ก็ได้
แม่นขีดยาวตัววิทย์400ว่านั่น
เออเออเออ
นั่น
บ่ฮอด
มันกายมันกาย กายน้อยหนึ่ง
ในใส่อัน
บ่เทิงบ่เทิง
บ่ถึงโลนะ
น้องบี้อย่าเฮ็ด
เจ้า
มันยังบ่ถึงโล
กะบีตีจุ่มได้มันใหญ่
ครึ่งโลครึ่งโลเขาใส่ครึ่งโล
เทิงโลได้เขาบ่ได้โลได้
เออเขาเฮ็ดแต่ครึ่งโลเออใส่ขีดมันน่ะ
นั่นกายอีก
กายก็ยังมัน
เอ
เจ้าต้องเห็ด
กายก็ยา
อ
นะนี่ป้า
มันกายขีดหนึ่ง
เจ้าบ่ต้องใส่ธงจะเก็บแต่หารไม่ได้เครื่องโลจังเก็บใส่ธง
เออแม่เราประเทศเลยดิ
มันจังติดง่าย <laughs>
แม่ค้ากระโซอยบ้า
แม่ค้าจำเป็น
อย่ามัดมันนะแห้งมันหยอมันมุน
มันก็ชิงจนว่าอยากเบิดอันนั้นแหละ
มันหยอเออ
เบิดอีลังแหละเนาะ
อย่าทอดกินข้าวกูมันสิเบิดแหละ
ข้าวข้าวเจ้าให้ข้าวลูก
กินยังใบบะขาม
พอแล้วน้องปู
เพิ่นกินข้าวข้าวแล้วเพิ่นเว้าลาดไว้
ยังเนาะพี่
เดี๋ยวหา
วาด
นี่ก็ขีดยาว
เรื่อง
สอนกระเบิ่งตาซิง
เออหันเด้
เอามา
เออพอดีค่ะ
พอดี
ของเฮานะพิเศษได้ป่าของเฮาน่ะ
มีพิเศษถึงบ่พิเศษอันที่หาบ่ ปกติของเจ้าขายโล12มันขึ้นนาง
เน่บ้านน้องแต่โล 10,000
มาลงอันบ้านอาจารย์เอื้อนบ้านประสือบ่น่ะ
เออ แม่นมันอาจารย์น่ะ
ถือเงินไป 10,000บ่พอ
เออ
2,000 กีบ <laughs> ขึ้นแล้วค่ะว่า
เบิ่ง โมเซ่เบิ่งเขา
แต่ว่าป้าเราขาย12ดอกขายโลละ 10บ้านเฮา
อืม แม่นแหละ
มัดสมีพ่อนะแม่นะ
โล10,000โล30 บาท คันอัน คันทงเฮ็ดนะป้าคันเขาหยาดเต็มน่ะได้อัน อิหยังเฮ็ด อันทงเฮ็ดโลหนึ่ง
ขีดเจ้าก็ไปเห็ดแล้วนะทงละ20
เฮ็ดก็ได้โลหนึ่ง
บาท 20 บาท
จริงเขาน่ะเขาเอาไปซื้อแล้วมาขายเลยลุก มันอ่อนกว่าจริงเขาเยอะ คันเกิน5 โลไปเหยียบหักปั๊บเลยนะ
พอดี
ใช่ก็คือกัน
สิ่งตัวหนึ่งนะกันเดียวกันน่ะก็หัก
ใช้มันหอมบ่
พวกนี้ละขุน
ฮอด
อืม
มันเมื่อยหมุนมันก็หักแล้วนะ
ให้คืน
ของยังมีแต่หาโลของเฮาก็มีแต่หาโลคือกัน
หาพันสี่เอ็กหนึ่ง
อืม
สิบ่ฮอดได้เออ
ถึงโลก็หาพันเนาะ
เออ
รถมันสิแตกฮะ
หาพันกินเหล้ากิน
ไปหลอกขายทางอันน้าห้อยปังผู้บ่ ขายเงินบาททง20 บาทก็สิได้กว่า
เออขายเงินบาทในโลก20 บาทโลดนะปังนะ
ทง20 บาทมันก็สิได้อยู่โลหนึ่ง40 บาท
เออ
คันเอาขายเป็นทง5,000 กีบเป็นเงินกีบนะรายแล้วสิได้อยู่ทงหนึ่งอันโลหนึ่ง30 บาท
เออ
โอ้ยผืนแล้ว
30 บาทกับ
เซ่ผืนแล้ว
9,000 10,000
30 บาท 10,000 อันเขาในเมืองเมื่อเช้านี่ขี่รถผ่านให้น้องเยี่ยมบิดจนว่าขี้พูดไงกุ้ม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 
ว่าแล้วพวกนี้
คือสิบ่เห็นเอื้อยนะบิดรถนะผู้ซ้อนทางหลังที่พงดงดงดงเอ้านางมิว
น้องบี้เจ้าจะวนนะ
น้องบี้สิเฮ็ดให้นี่นะ
อ่ะผลมาแต่ไสวะเบิ่งบ่คัก
บ่ฮอดจักเทื่อ
เราบัตรโจมซิ่งเนี่ยไปโจมแล้วกันนั่นไปโจมแล้วก็
ถึงน้องบี้อย่า
เป็นหยัง
อย่าดื้อนะเลย
เจ้าก็โจมพุ่น
โจมไปโลดซิ่งน้อยซิ่งใหญ่ก็ตามต้องโจมอยู่ที่บ่แม่นเขาใส่หิวตัวนี้นะ
ไปทางใหม่
คอยเก็บเขานะครับ
คอยเก็บเขาดอกมันสิหาตรงหน้าอัน
กิน
งาม
งามเนาะเฮ็ดแหละ
แต่อันนั้นมัน
ตัวเองเก่งกับบ่มักตัวเองนี่ว่าหนึ่งจำแจว
แจวแซ่บ
ว่าบ่มี
แม่ฮะน่ะแบบได้ก็กินได้
คืนยังติดหนี้ใช้เว้นก็ต้องหาพันมา
คือหนีเขาไปใส่วะเหลือมเป็นนั่งไหลนั่งเลยแม่คนนั่งเลยแม่คนนั่ง
เออนั่งเขาแล้ว ทางรถตลาดนั้นอันนี้ยังไล่กว่าได้
โอ้ยก็หลาย
แม่น
ไอ้เนี่ยอันเดียวนะ
คันเฮ็ดบ้านนี่มันสิได้หมองใดมันใหญ่ปะ
เห็นคนหลายน่ะ
ใช้ทงน่ะมันคือลาย อยู่ไส
โคกกลัวฮอดอยู่วัด
มีชาย
โคกนี่นะ
แต่ว่า
ไม่สาวไปไม่สาวมันกูหาบ
ของเนี่ยหาเงินไปกันเนาะแต่ก็
ไปแหย่ไข่มดแดงบ่
โอ้ยบ่จักบ้านเพิ่นบ้าน
บ่ได้ชวนน้องเยี่ยมขึ้นโคกจักมื้อน้องเยี่ยม ไปหากินหมักแดง หากินหมักไม้ป่าให้ป้าลุงมึงรู้จักเถื่อ
เยี่ยมไปขาย
หาอาหารที่มันจะหมดลูกแม่งเดือน10,000บ่
ป้าโท
อุ้ยบักแดงจะมันพอดีกิน
กะแล้วว่าป้าอาจสิให้เมื่อแกงมาถามเจ้า10,000บ่
โอ้ยแหกมาให้ป้าครั้งแรกเนาะมื้อหน้าก็จังว่ากันไหม
10ก็เอา
เนย
เนาะ
อย่างไดก็ได้
จังว่ากันไหมแม่น้องเดือนเอ้ย
แถมเลยเนาะ ว้ายลูกผู้ใดอันนี้คือเป็นตาตีแท้อันนี้
ลูกเก้า
ป๊าดลูกพ่อใหญ่โพ่บ่อันนี้ <laughs> พ่อใหญ่โพ่น้อย
ตาเฮาใส่
พ่อใหญ่โพก็หายแม่ก็บ่ได้ปากน้ำลูกจ้องมือแล้ว
<laughs> ให้แม่บ่
นอนก็นอนคนละบ่อง ก็ไปกับลูกสาวเพิ่น บ่ห้ามก็อยู่กับแม่ใหญ่ล่ะบ่ห้าม
อืม
กันหายแน่นั่นแหละกันหายแล้วลูกก็บ่เอาน้ำลายได้บ่ปากได้ เพิ่นสิแล้ว
เอาต้นเอาโตจุกน้อยนะออกป้าเอาโตจุกใหญ่ใส่ เออ ได้เลยเด้ค่ะ นะ
แห้งจะเห็ดไปข่มสิ่งสิ
คมแห้งกว่าเฮ้ย
ได้เลยเด้
พอดีป่ะ
พอดี
พอดีเลยแหล้ว
จะเป็นโป้งยากเนาะ
เออ
โอ้ยกับของแม่ค้าบ่เคยซิ่ง
แม่ค้ากระเทิน
เฮาก็บ่เคย
เคยเห็นน้ำซิ่ง
600ป้ายจริงเนาะ
เนาะอีตาวะละหัว
มันหัวมันผื่นมันก็มันผื่นแท้
แม่
เมื่อหนึ่งย่ำแจว
เจียวบักนาวก็เจียวบักนาว
หนึ่งแล้วก็
หากอันคือว่าอูได้อันบ่ค่อยมากกินไปได้เฮานะ
บีบมะนาวหวดแล้วก็ เอาอันน่ะ กระเทียมมันคั่นก็คือเฮาสิคั่นส้มแล้วก็จ้ำแจ่วนะแซ่บ
อืมคันสม
เห็นแน่นั่นแหละ
ผัวเฮาก็บ่ค่อยมักได้คันจีป่นนะกินแน่คันแนวอื่นน่ะบ่มักผัวนะ
ที่ป่นก็เป็นบ่นี่นะ
โอ้ยญี่ปุ่นแซ่บนะ
โอ้ยจีป่นแซ่บคือหยังนี่
โอ้ยว่า นั่นลายบ่แม่นแนว
โอ้ยเขาบักผู้ขาย
เขาปิ้งปน
ไม่อุ้มลูก
นั่นมันเบา
ป้า
ญี่ปุ่น
คันเจ้าอยากได้ราคาดีไปนั่งขายตลาดปากซองโลหนึ่ง15,000
โอ้ย
เสียค่าที่อีกได้5,000
บ่แล้วกะทิ2,000กีบ
2,000กีบบ่
อ้า
2,000กีบบ่
ตลาดแรง
ตะกี้น่ะ1,000กีบ
อืม
กูมื้อนี่ 2,000แล้วเนาะเว้าลื่นไว้ได้เผื่อไว้ได้ฮะ
ไปผู้ห้า
ปานนั้นยังก็เกือบ
ขอยไปนั่งแต่เก่า ไปบ่น้องเยี่ยมไปนั่ง
ไปขายแล้วปีนี้จังว่าฮู้จักว่า2,000กีบ
ไปแล้ว
แต่เก่านะ1,000กีบถ้าว่าเครื่องน้อยเครื่องหลายก็1,000กีบนะ ห้านนะแต่ละห้านนะเก็บเบิดนะเท่ากันเบิดนะ ห้านนะ
พันกีบนะ
คันว่า2,000 นี่
อันตลาดใหม่นี่บ่หน่อย
ตลาดแรง
ตลาดได้ก็คือกันเบิด
คันตลาดอันคันที่เขานั่งขายอันตลอดนั้น
เสียรายเดือนก็ต่างหากอีกหลายบาท
บ่คันนั่งขายตลอดนั้นเสียรายเดือน
เดือนอะไร
ตลาดแรงนั้นก็แล้วแต่ที่ของเจ้า ตลาดแรงนั้นคนละ1,000กีบ
เจ้าจองได้ก็จองจองบ่ได้แล้วก็ลง
เฮาไปน่ะก็พาเอาขายกันเห็นเขาสิมาเก็บค่าที่นะเรือด้ามละอันนี่ก้าวบ่คุ้มเลยเนาะเก็บใส่ถุงมาเลย <laughs> บ่อยากเสียค่าที่ให้เขา <laughs>
ขายหยังสิบ่ขายหยังขายกบบ่
โกง บ่ได้อันช่วงนะคะไปหาเงินอยู่บ้านผัวเฮานั้นเฮาลงนั่งตลาดนั้นขุดจิตยามจิโร่เฮาก็ไปขุดขายอยู่พุ่น
ในปากซอง
ยามแมงแคงเออแม่ยามแมงแคงกับไปเยี่ยงขายยามหอย คือยามเฮาก็ไปงมหอยขายกับผัวเฮาแต่ละปีน่ะ
มาเฮ็ดอยู่ได้เนาะ
จะไข่แหละ
ให้กว่าเฮ็ดเองอยู่ได้บ่ได้อยู่บ่ได้นอน ซื้อถุงละ 8 บาทถุงละ8
เนี่ยก็
บาทได้เนี่ยเขาขาย
ก้อนละ8 บาทค่ะ
โอ้ยคันดูนะมาเมาอันนั้นนี่ไปขายก็ได้นี่ โลหนึ่งเขากินกำไรอยู่โลละ5,000นี่10 โลก็ได้ละ50,000นี่
เฮ้ยเฮ้ยปีงบงใคร ปีงบง
เดี๋ยวพอยุเห็นบอกค่ะ
อุ้ย
พอแล้ว พอดี
เป็นยังคือผืดนะเฮ้ยต้องผืด
โอ้ได้ 45,000แล้วได้นี่
พอดีใจค่านะคะไพ่เนาะ
เฮ้ยปีง
ค่าไพ่พดน้ำ ไพ่
ห่วย
หาที่หา 7,000 บ่ได้มีตู้เย็นแต่น้ำมันกับไต่ไฟ
ปาโต ไว้
ไผ่กูน่ะไปชื่ออยู่ผู้บ้านนั่นนะพ่อบ้านอันนั้นนะพ่อ ชื่อเทละหา
ลาเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ พบกันใหม่โอกาสหน้าพี่น้องกับสบายดี